สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และผู้ติดตามช่องสม A2M ทุกๆท่านนะครับ เรามาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งจาก ช่วงเช้าที่หลวงตา บุญชื่นได้จาริกธุดงค์ ตามเส้นทาง บ้านอาหง มุ่งสู่ปากคาดนะครับ และ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้เข้าเขตอำเภอปากคาดแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ หลวงตาบุญชื่นอยู่ที่บ้าน ห้วยก้านเหลืองนะครับ ก็จะมีห้วยก้านเหลืองน้อยห้วยก้านเหลืองใหญ่ จะมีผู้คน แห่มากราบไหว้หลวงตาแน่นขนาดไปเลยครับ ซึ่งหลวงตาบุญชื่นใช้เวลาในการ จาริกธุดงค์ช่วงนี้ นานมากเลยครับ ประมาณ 10-20 นาทีกว่าจะผ่านช่วงนี้ได้ดูประชาชนแน่นขนาดเลยครับ ประชาชนทราบข่าวกันก็จะมารอ จอดรถรอกันเยอะเลยครับ ประชาชนเยอะเลยดูเลยครับสองข้างทางก็จะมีต้นไม้ เดินผ่านมาจะเป็นคล้ายๆกับ ป่าครับแต่ไม่ใช่ป่าครับเป็นต้นไม้ตลอดทางตลอดแนวมาเลย เป็นเส้นทางที่ จาริกธุดงค์ที่ร่มรื่นนิดหนึ่งแต่ว่าแดดร้อนนะครับ พื้นก็จะร้อนหลวงตาบุญชื่นท่านเดินก็พื้นจะร้อนมากเลยครับ เรานำข่าวมาให้ทราบกันนะครับมาให้ชมกัน ก็ติดตาม ชมไว้นะครับ กดกันไว้ช่องสม A2M นะครับเราจะนำข่าวมาให้ทราบกันเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งอาจจะช้าฝ่าที่อื่นหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านก็สามารถติดตามจาก ช่องอื่นๆก็มีนะครับแต่ถ้าเป็น ข่าวก็มาติดตามชมที่ช่องเราได้นะครับสม A2M เราจะนำข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆมารวบรวมมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ ประชาชนตื่นตัวมากเลยนะครับดูครับ จากบ้านห้วยก้านเหลืองน้อยกับ ห้วยก้านเหลืองใหญ่นะครับตรงบริเวณใกล้ๆนี้นะครับ จากช่วงเช้าก็ผ่านมาจากหลายๆหมู่บ้าน ซึ่งวันนี้ก็หลวงตาบุญชื่นก็จำวัดที่อำเภอปากคาดนี้แน่นอนครับ จากตรงนี้ไปก็จะมุ่งหน้าไปห้วย ไม้ซ่อนนะครับ หลวงตาท่านก็เมตตา กับผู้มารอต้อนรับ ท่านจะใช้ ไม้ ที่เป็นผ้านะครับ เคาะศีรษะให้ทุกๆคน เยอะมากเลยครับประชาชนรอเฝ้ารอกันเยอะมาก เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ประชาชน มาเลื่อมใสในพุทธศาสนา เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นพระผู้ปฏิบัติดี พระที่จาริกธุดงค์ โดยไม่รับเงินทองรับเพียงน้ำดื่มนะครับที่ประชาชนมามอบให้ก็ศรัทธาหลวงตาท่านก็ไม่ขัดศรัทธาก็รับมาแล้วก็ไปให้เป็นทานบริจาคไปให้ตามศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนวัด มูลนิธิต่างๆที่ต้องการน้ำดื่มหรือว่าเป็นขนมนมเนยก็จะบริจาคไปให้ตามศูนย์ตามโรงเรียนเด็กเล็กก็ ซึ่ง วันนี้ก็มี พระอาจารย์สมบัตินะครับ จากวัดป่าพันลำ มารอต้อนรับ กับอาจารย์ หลวงตาบุญชื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์สมบัติ วัดป่าพันลำ ซึ่งตามนั้นแล้วท่านจะพรรษามากกว่าหลวงตาบุญชื่นนะครับ พระอาจารย์สมบัติจะมอบเป็นยาดมให้หลวงตาท่านดมแต่หลวงตาไม่ต้องดมแล้วหลวงตาท่านแข็งแรง นี่นะครับเป็นภาพที่ประทับใจครับหลวงตาบุญชื่นท่านจะนอบน้อมนะครับ ท่านอ่อนพรรษาฝ่า พระอาจารย์สมบัติ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ ท่านจะอายุมากฝ่าแต่เมื่อ เจอพระที่หนุ่มฝ่าที่แก่พรรษาฝ่าท่านท่านก็จะนอบน้อม เป็นผู้น้อย กราบไหว้พระที่มีพรรษามากฝ่า ท่านหลวงตาบุญชื่นท่านปฏิบัติให้ ชมกันเลยครับ ท่านจะนอบน้อม หลังจากสนทนาธรรมกันแล้ว ท่านก็ออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วครับ แน่นขนาดไปเลยครับวันนี้ผู้คน มีแม่ขาวก็มาเยอะนะครับ แม่ชีขาว มีประชาชนมารอกันเป็น ครอบครัวก็มีเยอะครับนำลูกเล็กเด็กแดงมา รอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกัน เป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราจะเห็นน้ำดื่มเยอะนะครับ ดูหลวงตาบุญชื่นท่านเจอ คนท้อง คนผู้หญิงตั้งครรภ์เงี้ยท่านก็จะ นำนม มามอบให้ ถ้าเป็น ผู้สูงอายุก็มีคนถวายเป็น เครื่องดื่มบำรุงกำลังก็พวก นมอะไรพวกนี้ท่านหลวงตาบุญชื่นท่านก็จะให้ กับผู้สูงอายุ เยอะมากเลยครับประชาชน ใช้เวลาเดินผ่านตรงเนี้ยตรง หมู่บ้านห้วยก้านเหลือง ตรงนี้นะครับ เป็น 10-20 นาที ท่านก็ไม่รีบร้อนนะครับท่านก็เมตตา กับประชาชนทุกๆคนที่มารอเฝ้า กราบไหว้ท่านนะครับ ซึ่งการธุดงค์ของหลวงตาไม่ได้มีจุดหมาย วันต่อวันครับมาฟังกันฟังข่าวการอัปเดตกันครับ ท่าน เมื่อที่ไหนท่านก็จะพัก ใกล้ๆจะเป็น ป่าช้าชาวนาสถานตามหมู่บ้านหรือว่าเป็นวัด เล็กๆข้างทางท่านก็สามารถพักได้หมดครับ และทุกที่ตอนเช้าๆก็ประชาชนก็จะมาใส่บาตรกัน เยอะทุกที่เลยครับ อย่าง สองครั้งที่พักในชาวนาสถานในหมู่บ้านในป่าช้านะครับ ตอนเช้าก็มีประชาชนมาใส่บาตรกันเยอะมากเลยครับ ซึ่งเรา จะเห็นมีเจ้าหน้าที่คอยเดินตาม และเจ้าหน้าที่เหล่านี้แหละครับจะเก็บน้ำ ขึ้นรถไปบริจาค ตามวัตถุประสงค์ของหลวงตานะครับ ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่แบบนี้ก็ ไม่มีคนขนน้ำให้นะครับ ประชาชนนำมาถวายเยอะแล้วครับ ก็เป็น หลวงตาท่านก็ให้เป็นทานไป ตามที่ต่างๆเลย ตอนนี้ก็ หลวงตาท่านก็ ดื่มเกลือแร่เลย ถ่ายถวายเกลือแร่ หลังจากฉัน เกลือแร่น้ำเกลือแร่เสร็จท่านก็ออกจาริกธุดงค์ต่อ ท่านเสียเหงื่อมากนะครับดูตัวท่านนะครับ เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่มาเดินตามครั้งนี้นะครับเรา จะไม่ค่อยใส่หมวกคลุมหน้าคลุมตา ดีครับก็เพราะว่าหลวงตาท่านไม่ได้ใส่อะไรเจ้าหน้าที่ก็มาเดินก็ไม่สมควรใส่ ถ้าเดินไหวก็มาเดินถ้าไม่เดินไม่ไหวก็ผัดสลับกันได้ครับ ถ้าคลุมหน้าคลุมตาก็จะดูเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดนี้ดีครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆก็เป็น ประจำท้องที่นะครับก็รับช่วงกันต่อๆไป ก็จะต้องมีนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ก็คอยดูแล หลวงตาท่านอายุมากแล้ว เผื่อมี อุบัติเหตุอะไรก็เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยกันได้นะครับ ซึ่งก็ ผ่านพ้นหมู่บ้าน ห้วยก้านเหลืองแล้วนะครับตอนนี้ก็หลวงตาจะเดินต่อไปมุ่งหน้าไปห้วยไม้ซ้อนนะครับ ก็มาคอยชมกันครับ ว่าหลวงตา จะไปถึงที่ไหนนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับช่องสม A2M เราจะมาติดตาม นำข่าวมาให้ทราบกันนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่รับชมกันมาสวัสดีครับ